ตอนนี้เนี่ยทุกสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยขึ้นหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นทอง หุ้นหรือว่าบิทคอยน์นะ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องดีนักทำไม หนึ่งปีที่ผ่านมานะครับทองเนี่ยขึ้นมาแล้วประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ NASDAQ ร้อยประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์และ บิทคอยน์ เนี่ยประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาหุ้นขึ้นทองจะลงครับ แล้วเวลาหุ้นลงทองก็จะขึ้นครับ อย่างในภาพนี้นะครับสีน้ำเงินเข้มคือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็สีเหลืองคือทองครับ ตรงนี้คือวิกฤตซับไพรม์ครับปี สองพันแปด สองพันเก้า เห็นไหมครับว่าหุ้นลงเยอะเลยนะครับทองขึ้นครับพอหลังวิกฤตเนี่ยธนาคารกลางก็ต้องลดดอกเบี้ยใช่ไหมครับแล้วหุ้นก็ชอบดอกเบี้ยต่ำๆนะครับเนี่ยหุ้นก็จะเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นเริ่มขึ้น คนก็เริ่มขายทองมาซื้อหุ้นครับพอมาถึงช่วงโควิดใช่ไหมครับหุ้นก็ตกหนักเห็นไหมครับคนก็ขายหุ้นไปซื้อทองครับแต่มาช่วงนี้สิครับเนี่ยทองก็ขึ้นหุ้นก็ขึ้นครับเหตุผลแรกคือธนาคารกลางทั้งโลกเนี่ยกำลังลดดอกเบี้ยลงนะครับทีนี้เวลานักลงทุนเนี่ยเขาไปฝากเงินหรือว่าซื้อพันธบัตรแล้วได้ดอกเบี้ยน้อยก็ไม่อยากฝากใช่ไหมครับเขาก็หันไปหาสินทรัพย์ที่มันเสี่ยงนั่นก็คือพวกทองหุ้นแล้วก็บิทคอยน์ครับเหตุผลที่สองคือ the debasement trade ครับเนื่องจากรัฐบาลทั้งโลกเนี่ยมีแต่ค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้นก็เลยต้องกู้เงินมากขึ้นก็เลยต้องพิมพ์เงินมากขึ้นทีนี้คนก็เลยไม่อยากถือเงิน fiat ครับถ้าราคาหุ้นของเราเนี่ยมันพุ่งขึ้นแบบนี้เลยก็จะยอดเยี่ยมมากเลยใช่ไหมครับแต่ว่านี่ไม่ใช่ราคาหุ้นครับมันคือปริมาณเงินที่ถูกพิมพ์ออกมาครับพอเงินเนี่ยถูกพิมพ์ออกมาไม่มีจำกัดคนก็เลยอยากครอบครองสินทรัพย์ที่มีจำกัดนั่นก็คือเงินทองแล้วก็บิตคอยน์นั่นเองครับอันนี้นะครับที่เขาเรียกว่า debasement trade ก็คือหนีเงิน fiat ที่ด้อยค่าลงหนีการพิมพ์เงินที่มากมายซึ่งทั้งสามอย่างเนี่ยทำราคา new all time high พร้อมกันเลยครับข้อสามตอนนี้ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยนะครับลดการถือครองพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาครับแล้วก็หันมาซื้อทองเก็บมากขึ้นเรื่อยๆครับข้อสี่ TINA Effect ครับย่อมาจาก there is no alternative ครับก็คือโลกเนี่ยไม่มีทางเลือกให้ลงทุนมากนะครับเนื่องจากทั้งโลกตอนนี้เนี่ยเป็นดอกเบี้ยขาลงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาไปฝากเงินหรือว่าซื้อพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยก็จะได้ดอกเบี้ยน้อยคนก็เลยไม่อยากซื้อไม่อยากฝากครับก็เลยหันไปหาสินทรัพย์เสี่ยงสินทรัพย์เสี่ยงทั้งโลกตอนนี้ก็เลยขึ้นแรงพร้อมกันเลยครับหรือที่เรียกว่า everything bubble ฟองสบู่ทุกทรัพย์สินถ้าทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามคาดก็คือว่าเฟดเนี่ยค่อยๆลดดอกเบี้ยลงนะครับไอ้ everything bubble เนี่ยก็คงจะไปต่อได้อีกสักระยะหนึ่งครับแต่ถ้าดอกเบี้ยไม่ลงหรือว่าดอกเบี้ยขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับเงินออกจากระบบเนี่ยก็เขาว่ากันว่าอาจจะเกิดฟองสบู่ได้แล้วคุณล่ะครับคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยครับ